สบายดีพ่อแม่พี่น้องมันนี้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้อง
สบายดีป่าลุง ลาสบายดีป่าลุงไหม
มาพบมาพอกันคือเก่ากับ หมอบ้านนอกพี่น้อง
ลาสบายดีป่าลุงเนี่ย
ตามพอลูก สบายดีล่ะสบายดี สบายดีเด้อ
กินขนมอย่างเดียว
มันนี้แม่เจกับเราสื่ออันจะขายเป็ดพี่น้อง
แม่ใจดี
จักตัวนี่
ซื้อเป็ดซอยแม่เจ๊เกาเหลาเลยก่อน
ใส่เหือ
เป็ดจักตัวกันนะ ปลาเป็ดพี่น้องติด
โต น้อง ได้จะลูก
เอาเบิ่งพี่น้องอันนี้บ่แม่นกระสอบเป็นกระสอบเป็ดพี่น้อง แม่เจกับเราเพิ่นขายเป็ดพี่น้องจากโลดมันใกล้ๆกัน
เจ็ดโลครึ่ง
เจ็ดโลครึ่งพี่น้อง
มื้อนี้มีแม่ใหญ่อันมีผู้ใหญ่ใจบุญพี่น้อง เพิ่นมาซื้อเป็ดซอย แม่ใหญ่น้ำคิง มีอยู่เจ็ดโลครึ่งสิ
เจ็ดโลครึ่งพี่น้อง
สลองหมื่นสับให้สาวจ่อย และการ หมอบ้านนอกเพิ่นสิเป็นผู้คั่วถาสาวจ่อยพี่น้อง
อ่า
สาวจ่อยก็ยังไปในเมืองไปซื้อปลาหมึกกับเจ๊กับเรา
ไปพี่น้อง
ซื้อปลาหมึกซื้อหยังบ่จักน้ำเพิ่นพี่น้อง
มาสลองเงินทรัพย์ให้ซะจ้อยพี่น้อง
เพิ่นสิสลองหมื่นสับให้สาวจ่อยมื้อนี้ ขอบใจอัน ผู้ใหญ่ใจบุญเด้อที่มาซื้อเป็ดซอยก็ให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งเด้อ
สาธุ
ได้เด้อคิง คิงข้ามไปยังอันน่ะ คิงข้ามไปยัง
สบายดีป่าลุง หนีคำกะ มาขวบเป็ดกับหมอบ้านนอกก็แม่ได้หมอนกับใจให้ป่าลุง
พวกเป็ดเห็นยัง มากินข้าม
สอง
สลองเงินซับให้แม่จอย
ครับ
ฉลอง
หมื่นสาม
หมื่นสับให้แม่จ้อย
หมื่นจอยป่าลุง
คุณยายหาเงินมาให้
พวกเป็ด พวกเป็ดถาซุมเพิ่น
ขอบใจเด้ อ
ขอบใจเด้อคุณยายอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวย
อยากกันลาก็สาวจอย
สุขภาพแข็งแรง
แม่จอยสาวจอยกับเจ๊เกาเหลาเขาในเมือง
ไปซื้อปลาหมึก
ไปซื้ออิหยังแล้วประจำนำซุมเพิ่นเลย
เอาก็ยัง
ก็ได้นะ
กำลัง หาพี่น้องกำลังคั่วเป็ดพี่น้อง
สมบัติพี่น้อง
สลองหมื่นทรัพย์ให้ เจ๊จอยพี่น้อง
เนาะ
ฮะ
พาละเลยนะ
เอาแล้วหาแต่
คนมา
คั่วนี่แหละ กำลังคั่วเป็ดพี่น้องเลย
สามเลย พวกเป็ด
คั่วเป็ดพี่น้องถามเอานั่น คั่วถามเอานั่นเพิ่นกำลังมาพี่น้อง เจ๊จอยพี่น้องก็มาจะปากซอง
สองพี่น้องทางเพื่อนรถข้าอุ้ย
รถค่า
อ่า
โอ้
รถสามคันพี่น้อง
ค่าน่ะ
แม่ง
สลองหมื่นซับพี่น้อง
ครับสี่ล้าน
ฮะ
สิบเอ็ดมันนาอะไร
ซื้อปลาหมึกบ่ซื้อนั่นแน่หลายอย่าง
ปลาหมึกอะไรอย่างกุ้ง
นำ
อืม
เอาหมดคืนพี่น้องกินหมดคืนเลย
อืม อืม มันจะอะไร
เออกาเฮิงเต๋อ
พวกมิตีมา
อืม
พวกมิ
หาหมีเวน
พวกภาษา รสชาตินะ
ฝนตกเปื้อนพี่น้องลูกค้าคนมา เป็ดสามตัวพี่น้อง มันแห่ชิ้นส่วนของพักพักที่เทิงก็ได้ เป็นมือคั่วพอคั่วพี่น้องนะมันนี่
เอาขึ้นมาในนี่มอน เอาลงไปเล่นกูจะเห็นกับจอย เอาลงไปเล่น
เป็นครัวที่แล้วอะไรพี่น้อง
เป็นพ่อครัวพี่น้องมัน
เออเป็นครัวนี่
สลองหมื่นพันสับสาวจ่อยนะ
แล้วพันซับหรือหมื่นซับนี่นะ
หมื่นสับ
อุ้ยตาบ
ขอบคุณคุณแม่ใจดีอีกข้างเด้อพี่น้องที่คนปาก เงินมาให้สาวจ่อยเลี้ยงสลอง
พ่อครัวพี่น้องพ่อครัว
เป็ดมาทันตายว่ามันคือกินขี้ต้มนะ มองขั้วห้ากะสีสีเปื้อนๆเลย
เป็นเพื่อน
ฝนตกพี่น้อง
สามตัวเลย
สองสาม
สามสาม
สาม
หนึ่งสองสาม
สักโลดิแม่
โอ้ เดี๋ยวแต่ ใส่กระพุ้งมา
ตรงนั้นเขาไปย่ามพี่น้องนี่อยู่ศูนย์กักโตกันเลยเนาะ
เดี๋ยวนะพี่ปลาหมึกนะแม่พี่น้อง อ้าหัวทิ้งทำกันเลยลูก
แต่เจ้าของได้ไหม หืมน่า
ผ่าหัวก่อนหน่อย
ฮะ และแต่ย่างกันและย่างเนาะมันจะแซ่บเนาะ
ย่างไม่ได้ช่อยเนาะ
บ่ย่างย่างเอาเลย
แล้วแต่แล้ว
ย่างเอาแล้วมันแซ่บ ลวกมันมันจะแซ่บ
อยาก หอมเนาะ
อันย่างเป็นอะไรเด้ ย่างเป็นโต
ก็ดูเหลือนอนเป็นลูกตาอัน
จ่อยมาดิ
ลูกตาอันนั้น ลูกกระหม่ำ
เออไปนั่นแหละหัวมันน่ะก็ออกนะเด้
คนร้ายบอลนะ
ฝนตกให้อยู่
ฮะ
ฝนตกมา
ใจดีแล้ว
ฮะ
ใจดีแล้ว
เฮ้ยโทรมาวะ
ไปนะเออคนหนาคน
เออนั่นนั่น จักจักคนวะ สอง สบายดีพี่น้อง
บ้านนั้นคนรักเขามาพี่น้อง
มาพี่น้องเอ้ยไปย่ามพี่น้อง
มาคนไปย่าม
ย่ามอยู่ศูนย์พี่น้อง
นะพี่น้องเขาโควิดอยู่เลยอยู่ศูนย์
อืม แรงก็ไปนอนพุ่นเลยพี่น้อง
นอนอยู่ศูนย์เลยป่ะ
เออนอนอยู่ศูนย์เลยมาแรงนี่
ได้นอนลูกน้ำเมียเลย
อยู่น้ำมีอะไรสีเบื่อกันเนาะพี่น้อง แม่นหรอวะ
แม่น
<laughs> แม่นบ่
แม่นแม่น
อยู่น้ำมีอะไรก็เบื่อเนาะพี่น้องจังได
เย็นมานอนแน่วะ
เออเปลี่ยนบ่นอนแน่พี่น้องเอ้ย บ่หยอกเด้อพี่น้องเอ้ยใช่ไหมบ่หยอกเด้อ
กินอยู่เบิดมื้อมันพี่น้อง
เบิดคืนบ่
กินมันขึ้นเลยมันนี่พี่น้องเอ้ย
เออเป็ดสามตัวเนาะ
เป็นสามตัวปลาหมึกอีกหลายโลเต๋อ พอได้ได้แต่เป็นพ่อครัวพี่น้อง
อ๋อมัน คือ พริกนี่กับขนาดนี้เนาะ
ถึงมือเอาย่างพายย่างกันเลย
จู้แถวนี้เจ้าก็ย่างบ่มัน
เอาเอาย่างถึงหมอขึ้นนี่
เดี๋ยวย่างห้องหมออีก
อยู่ในศูนย์นี่ข่อยบ่ได้ไปย่ามเนาะ
บ่ว่าห้องหมอนะ
เออขอย่างคืนนี่
เจ้ามันบ่ได้บ่ถึงดอกเรื่องศูนย์นะ
เออ
ว่าห้องหมอมันก็นั่นแหละพอแห้งเลยว่ะ
เออ แหงมันก็ไปปล่อยออกอยู่ในบ่อกับ กูเที่ยงออกก็มี
เออ นี่ลงเลย
อ่า ว่าเรื่องภาษาแล้วผันลงพี่น้อง
อืม ผักเลยว่าขากะ
เออ
โอ้ยเคียงอยากดำเนาะ
แม่น
อย่ามันล้าง
เอาอีกรอบหน่อยล่างเอาไม่ไรละ
ล้างอีกหลายๆเทื่อ
อืม ไม่ใส่มาถูกเลย มาทางล้างจอบมาจิกละ ให้มันหาในหาในหกเลยเออแต่งจังยา เดี๋ยวสิลามันหอนหาก่อน เพราะว่าไล่คลิปข้ามทายให้นะ มันหาหกมาสี่กับสี่ยา
สิบปลายนาทีเนาะ
ต้องแล่หนวด
ถ่ายไป ไปเบิ่งเลยเดี๋ยวนี้นะ
ฮะ
เอฟ ซี ก็จักหายไปเสียเนาะเดี๋ยว
นี่
บ่เบิ่งเลยทางเขาก็อ้ออ่าโยกเลยเฮา ท่อเลยคิดท่อเลย
เออ
มันบ่มีรายได้แบบ รายได้ใน YouTube มันบ่ขึ้นนะนะแบบมันบ่ขึ้น
แม่นแม่น
จากที่เฮาได้มื้อหนึ่งสิบเหรียญมันบ่พอจักเหรียญนะ
เอากันเล่นพี่น้อง
อ่า ตามความจริงเนาะ
อืมเอาความจริงมาเว้าเลยพี่น้อง
มันก็บ่ได้อีหลีเนาะมันแบบแบบคันคันวิวเฮาหน่อยมันก็บ่ขึ้นได้เงินเนาะ
แม่นแหละ
วิวหน่อยเงินมันก็บ่ หลักพันมันจะขึ้น หลักพันมันขึ้น
มันจึงตีเงินบ่
เออ
เอาคนเบิ่งสี่ห้าร้อย
บ่ติง ละหลายวันพุ่นแหละ
ปวดเป็ดไปน้ำคุยกันไปน้ำพี่น้อง
อ่า
บ่ต้องทีไปนั่นก็ได้ห่างๆ อืม
เอ๊ะ
เมื่อบ้านม่วนบ่
บ้านบ่
อืม
อืม ยากสัญญาณบ้าน บ่ได้พ้อคลิปเลย
เออ
บ่ได้นั่นเลย
สัญญาณนี่เนาะโทรหามันก็เบิ่งบ่เห็นออนบ่เห็นหยังโอ้ก็
บ่ค่อยนั่นแหละ
อย่าไปสิ
ปีหน้าว่าจะเข้าว่าจะรับสัญญาณเขา
เออ ว่ามันก็พาเลย เป็นมือสังหารพี่น้อง
ไว้ ปวดตีนเนาะ
แขนปวดขาบ่
สุขภาพบ่ค่อยนั่นปานใดพี่น้องเอ้ย ไปแล้วมื้อนั้นมือลงไปร่วมนะเพิ่นอ่านชื่อไปแล้วก็ว่านั่นนะ
เออ
อืม
เออ
มันมีรายชื่ออยู่ก่อนหน้านี้เด้ ไปถึงนี่บาดนี้
ไปถือสาบ่จมหาลาย
เออ อยากให้มัน นี่แล้วให้แล้ว
บ่นั้นเมื่อบ้านจักมื้อเนาะ
หกมื้อพี่น้องมื้อหกมื้อ
เออหกมื้อบ่เออ
มื้อบ้านหกมื้อ
เมื่อผู้เดียวบ่เมื่อบ้าน
เออมื้อผู้เดียว
มาหาเมียหน่อยเพิ่น
สาวอ่อนบ่ได้เมื่อว่าสาวอ่อน
บุญเดือนสิบก็ว่าสิเมื่อเอ๊ะคันเพิ่นสิบ่ปิดบ้านเพิ่นสิบ่ปิดแล้วว่าเนาะ
เออ
ถ้ามันบ่ได้เมื่อเพิ่นเมื่อผู้เดียวเมื่อหาเมียน้อย
อ้าวเมียน้อยสิบ่มีดอกพี่น้องเอ้ย
เออ อืม
มีแต่ผู้สาวน้อยเท่านั้นแหละ
เออตอนนั้น
<laughs> เมียน้อยบ่มีเมียน้อย เมียน้อยมันต้องคนมีเงินเนาะ
อืมก่อนเฮือน
เพิ่นบ่มีเงินบ่เอาเมียน้อยบ่ได้บ่
เออคนบ่มีเงินน่ะเขาบ่เอาไม่อื่นดอก
อืม
ถ้าอยากได้อยู่หักครับบ่เอา
เออเขาบ่เอา เขานี่จะได้อยู่ดอก เขาหยอกดอกว่าพี่น้อง
อืม
อันนี้ได้เอาอีหลีบ่
บ่บ่เอาดอกบ่ดีพี่น้องเอ้ยแบบนั้นนะ
บ่ดีเนาะ
เออบ่ดี
บ่เคยดอกแต่ว่า
อืม
บ่เคย
เคยดีได้
มีงานหยังถึงได้ มีกับข้าวดีแท้
อันนี้บ่
อ่า
จังว่าเด้อ
สลอง นี่บ่งานเฮานี่เฮ็ดอยู่นี่บ่
อ่างานหยังเนาะ
อ๋อสลองหมื่นซับซะจ่อยพี่น้อง
โอ้สลองหมื่นสาบ
สับบ่อ๋อ
สลองหมื่นซับให้ซะจ่อย
สาวจอย สลองหมื่นสาบสาวจอย
อ่า ขอบคุณ คุณแม่ใจดีบ่สลองพันซับให้ซะจ่อย
อ่า
ทั้งว่าทั้งครัวแล้วเพิ่งจะกลับไปเบิ่งกล้องนะพี่น้อง อุ้ย เนี่ยพี่น้อง
ยังใส่บ้านนี้เนาะ
เออผักตอนที่ใหญ่ก็ได้นะเพราะว่าเขาสิอบก็ได้
เออ
ใหญ่ๆเลยก็ได้อะ
โอ้เปื่อย
จืดจืด
ลาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาสำหรับเนาะพี่น้อง
มอบให้หมอมันนอกคือเอาพี่น้องใส่มัน
ฝากติดตามมาหมอบ้านนอกครับใส่พี่น้อง
ใส่กับไต เออเดี๋ยวแล้วแล้วจึงสิซอยกันอีกพี่น้อง
เออ
แล้วพักไป
ได้ลาสำหรับเนาะพี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ฝากติดตาม
สบายดีพี่น้องพอกินมา
หมอบ้านนอกคือเก่าพี่น้อง
สบาย
พอกันคลิปหน้าเนาะ
ลืมส่งบ่นั้น